เหล็กหนักหลายร้อยตัน กลับลอยอยู่บนฟ้าได้อย่างง่ายดายคำตอบไม่ได้อยู่ที่น้ำหนักของเครื่องบิน แต่ซ่อนอยู่ในอากาศที่โอบล้อมโลกใบนี้ ปีกเครื่องบินออกแบบให้ด้านบนโค้งด้านล่างเรียบทำให้ลมด้านบนต้องวิ่งเร็วกว่า แต่เมื่ออากาศวิ่งเร็วความดันจะลดลง ด้านล่างความดันสูงกว่าจึงผลักปีกขึ้น แรงผลักนี้คือแรงยกที่ยกเครื่องบินขึ้นฟ้า อากาศมีมวลจริง มันคือทะเลของโมเลกุลที่ไหลอยู่รอบตัวเรา เมื่อปีกผลักอากาศลงอากาศก็ผลักกลับขึ้น ผลักแรงพอก็ยกเหล็ก สามร้อย ตันได้ ยิ่งวิ่งเร็วอากาศผ่านปีกเร็วขึ้น แรงยกยิ่งมากขึ้น เมื่อแรงยกมากกว่าน้ำหนักรวมของเครื่องบิน เครื่องบินจะยกตัวขึ้นโดยอัตโนมัติ เหมือนมือที่ถูกอากาศดันขึ้นจากลมแรง ไม่ใช่แค่ความเร็วเท่านั้น แต่มุมของปีกก็สำคัญ เงยขึ้นเล็กน้อยแรงยกมากขึ้น แต่ถ้าเงยมากไปอากาศปั่นป่วน แรงยกหายทันที เรียกว่า stall นักบินจึงต้องรักษามุมปะทะให้อยู่ในจุดสมดุลเสมอ เจ็ด เพิ่มแรงดันไปข้างหน้า เครื่องบินยิ่งพุ่งเร็ว ปีกยิ่งทำงานได้ดี แรงยกจึงพุ่งขึ้น เครื่องยนต์เจ็ตเปรียบเหมือนการสร้างลมจำนวนมหาศาลเพื่อให้ปีกทำงานมากขึ้น ปีกคือเครื่องมือบังคับทิศทางอากาศ อากาศคือผู้ยกเครื่องบินตัวจริง ปีกออกแบบให้ปั้นอากาศให้ผลักกลับขึ้น ในทุกวินาทีปีกผลักอากาศลงนับพันตัน เพื่อแลกกับแรงยกมหาศาลที่พาเหล็กลอยไปบนฟ้า มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ แต่เป็นฟิสิกส์ของโลกที่มนุษย์เรียนรู้จนควบคุมได้ และนี่คือเหตุผลที่โลหะหนักหลายร้อยตัน สามารถลอยอยู่เหนือฟ้าได้อย่างสง่างาม นี่คือ Science Zone สี่ จี ทำให้โลกออนไลน์ แต่ ห้า จี ทำให้โลกไร้ขีดจำกัด ทำไมมันถึงเร็วกว่าเดิมหลายสิบเท่า เหมือนถนนจาก สอง เลน แปด เลน ส่งข้อมูลได้มากขึ้นแบบทวีคูณ สี่ จี ส่งได้ทีละเส้น ห้า จี ส่งข้อมูลพร้อมกันหลายสิบช่อง ทำให้ความเร็วพุ่งขึ้นทันที ห้า จี ไม่กระจายสัญญาณมั่วทั้งเมือง แต่มันเล็งตรงเป้าหมาย ทำให้แรงกว่า ชัดกว่า เร็วกว่า ส่งสัญญาณเร็วมากจนแทบไม่มีdelay วิดีโอคอล เกมออนไลน์ รถไร้คนขับ ทั้งหมดใช้งานได้เพราะความหน่วงต่ำของ ห้า จี mm Wave คือคลื่นความถี่สูง เร็วเป็นกิกะบิต เหมาะกับสถานที่เปิดโล่ง แม้ทะลุกำแพงไม่เก่ง แต่เร็วผิดมนุษย์ ห้า จี ไม่ได้ทำมาแค่ให้มนุษย์เล่นเน็ต แต่มันสร้างโลกที่อุปกรณ์ทุกชิ้นสื่อสารกัน แบบทันที Real Time ห้า จี ไม่ใช่แค่การอัปเกรดความเร็ว แต่มันคือชั้นใหม่ของโลกดิจิทัลทั้งหมด ที่เราเพิ่งก้าวเข้าสู่จุดเริ่มต้น นี่คือ Science Zone เลนส์ที่บางกว่าปลายนิ้วซูม ได้ไกลราวกับกล้องส่องทางไกลภายใน มันมีปริศนาที่เรียกว่า periscope ปัญหา มือถือบาง แต่เลนส์ซูมต้องยาว มือถือถ่ายไกลต้องใช้เลนส์ยาวแต่ตัวเครื่องบาง Prism เก้าสิบ องศาทำให้เลนส์นอนข้างใน แสงเข้าปริซึมหักเข้าแนวนอนกลายเป็นเลนส์ยาวในตัวเครื่อง เลนส์หลายชั้นแบบกล้องซูมจริง Optical Zoom เลื่อนชิ้นเลนส์ได้ ให้ซูมจริงไม่ใช่ดิจิทัล ซูมไกล equals ต้องกันสั่นมาก Periscope O I S ซูมไกล equals สั่นนิดเดียวก็คือหลายเมตร O I S ระดับไมครอนจึงจำเป็น Hybrid Zoom equals A I ช่วยคมขึ้น A I รวมหลายภาพสร้างภาพชัดขึ้น แม้ซูม ยี่สิบ ถึง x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  ห้าสิบ x ending Prism บวกเลนส์หลายชั้น บวก A I equals ซูมไกลแบบมหัศจรรย์ ทำไมลำโพงมือถือเสียงดังได้ทั้งที่ตัวเล็กมาก ชิ้นส่วนขนาดปลายนิ้ว กลับสร้างเสียงที่ดังกว่าขนาดตัวของมันหลายร้อยเท่า ฟิสิกส์ซ่อนอะไรไว้ในลำโพงมือถือ เสียงเกิดจากการสั่นของอากาศ ไดอะแฟรม สั่นอากาศสั่นเสียงดัง แม่เหล็กบวกขดลวด equals แหล่งสร้างแรงสั่น voice coil ทำให้ไดอะแฟรมสั่นอย่างแม่นยำ ช่องลำโพงออกแบบเป็นห้องเสียงแม้เล็ก แต่ดีไซน์ช่องอากาศช่วยขยายเสียง เทคโนโลยีเพิ่มเบสในลำโพงจิ๋ว ไอช่วยดันความถี่ต่ำที่หายไป วัสดุล้ำสมัย กราฟีนบวก Metal Dome กราเฟนบางเบาแข็งสั่นได้ดี ให้เสียงคมดบดังไม่แตก เสียงดังเพราะฟิสิกส์บวกวัสดุบวกแม่เหล็กบวกการออกแบบห้องเสียง ทั้งหมดรวมกันในพื้นที่ไม่ถึง หนึ่ง ตารางเซนติเมตรทำไมดวงตาของมนุษย์มองเห็นได้ โลกที่คุณเห็นอาจไม่ใช่ความจริง แต่เป็นแค่สิ่งที่สมองของคุณอนุญาตให้เห็น วันนี้ผมจะพาคุณเดินทางไปสู่ความลับของการมองเห็น สิ่งที่ทำให้เราเชื่อว่าภาพตรงหน้าคือความจริง ทั้งที่มันคือเพียงภาพลวง ที่สมองสร้างขึ้นจากความมืด โฟตอน เมล็ดข้อมูลของความจริง นึกถึงอนุภาคที่เล็กที่สุดอย่างหนึ่ง โฟตอน มันคือเมล็ดแสงที่เดินทางด้วยความเร็วสูงสุดในจักรวาล เมื่อมีสิ่งใดออกแสงมันปล่อยโฟตอน และโฟตอนเหล่านั้นคือต้นกำเนิดข้อมูลของภาพทั้งหมดในชีวิตคุณ โฟตอนกระทบวัตถุกระดอนเข้าดวงตา เส้นทางเดินที่ดูธรรมดา แต่นี่คือจุดเริ่มต้นของภาพทั้งหมด แค่โฟตอนหนึ่งตัว ก็สามารถเปลี่ยนแปลงเซลล์ในดวงตาได้ เรตินา จอภาพที่ละเอียดกว่า แปด เค หลายเท่า ด้านหลังลูกตาคือเรตินา มันมีเซลล์รับแสงสองแบบ rods จับความสว่างมืดสว่างจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านตัว cones จับสีจำนวน หก ล้านตัว เซลล์เหล่านี้รับแสงแล้วแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้า โลกทั้งใบที่เราเห็นเริ่มต้นจากไฟฟ้าขนาดเล็กที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ เรตินาคือกล้องวิดีโอความละเอียดสูง ที่บันทึกข้อมูลมากกว่า ห้าร้อย ล้านจุด ทุกวินาที แต่ข้อมูลนี้ยังไม่ใช่ภาพ มันเป็นเพียงสัญญาณดิบ เหมือน footage ที่ยังไม่ได้ตัดต่อ เส้นประสาทตาทางด่วนของข้อมูล ข้อมูลทั้งหมดจากเรตินาถูกอัดแล้วส่งผ่านเส้นประสาทตาไปยังสมอง ความเร็วกว่า สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาพไม่เคยเกิดขึ้นที่ดวงตา ภาพเกิดขึ้นที่สมองเท่านั้น เส้นประสาทตาไม่ส่งภาพ มันส่งสัญญาณความแตกต่างของแสง สมองค่อยๆ สร้างภาพขึ้นทีละจุด เหมือนคอมพิวเตอร์ประมวลผลเฟรมวิดีโอ สมองสร้างภาพไม่ใช่ดวงตา นี่คือความจริงที่หลายคนไม่รู้ สิ่งที่คุณเห็นไม่ใช่ภาพจริง แต่เป็นสิ่งที่สมองคาดเดาว่ามันควรเป็นแบบไหน สมองมีโมเดลของโลกอยู่แล้ว ดวงตาเพียงให้ข้อมูลเพิ่มเติม แต่สมองจะเติมช่องว่างทั้งหมดเอง เช่น ลบจุดบอด ลดเติมรายละเอียด สูบความคมชัดขึ้น ปรับสีตามความคุ้นชิน ภาพที่คุณเห็นคือการเรโนแบบ real time จากสมอง จุดบอด พื้นที่ที่คุณมองไม่เห็นจริง ๆ ดวงตาทุกคนมีจุดบอด เพราะไม่มีเซลล์รับแสงบริเวณเส้นประสาทตา แต่มนุษย์ไม่เคยรู้ เพราะสมองเติมช่องว่างให้ตลอดเวลา สิ่งที่คุณเห็นคือภาพที่สมองแต่งเติมมากกว่าภาพที่ดวงตาเก็บมา นี่คือหลักฐานว่า ภาพ equals งานศิลปะที่สมองสร้าง ไม่ใช่ภาพจริงที่ดวงตารับ สีไม่ได้มีอยู่จริงในธรรมชาติ นี่คือความจริงที่ลึกที่สุด สีไม่ได้มีอยู่จริง สีแดงไม่ใช่อะไรทั้งนั้น มันคือคลื่นแสงความถี่หนึ่ง แต่มนุษย์แปลความถี่นั้นเป็นสีแดง สัตว์บางชนิดเห็นความถี่ ยู วี มนุษย์มองไม่เห็น แต่ถ้ามองได้เราจะเห็นโลกที่ต่างออกไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สี equal สมองแต่งเติมขึ้นจากความถี่แสง ไม่ใช่จากวัตถุ การเห็นสามมิติ equal สมองประดิษฐ์ความลึก โลกจริงไม่ได้มีความลึก มันมีเพียงข้อมูลสองภาพ จากตาซ้ายและขวา สมองคำนวณความแตกต่างของภาพสองข้าง แล้วสร้างมิติที่ สาม เรามองเห็นโลกเป็น สาม มิติเพราะสมองต้องการให้เรารอด ไม่ใช่เพราะมันเป็นความจริง หากสมองไม่ประมวลความลึก มนุษย์จะเดินชนทุกอย่าง และไม่สามารถใช้ชีวิตได้ สมองลบรายละเอียดที่ไม่จำเป็น เวลามองโลก คุณเห็นแค่สิ่งที่สมองคิดว่าสำคัญ ไม่เห็นเส้นเลือดในดวงตา ดบ จุดบอด ความสั่นไหว ช่องว่างการประมวลผลระหว่างเฟรม สมองตัดต่อโลกให้เนียน เหมือนหนังที่ไม่มีเฟรมกระตุก ความจริงที่เห็น equals ความจริงที่ถูกเลือก สมองกรองข้อมูล เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ทิ้ง เก็บไว้เพียงเล็กน้อย เพื่อให้เรารอด สิ่งที่คุณมองเห็นคือสิ่งที่สมองเลือกให้คุณเห็น ไม่ใช่สิ่งที่อยู่จริง ๆ โลกในหัวคุณ แตกต่างจากโลกจริงเสมอ Outro ฉากภาพดวงตาปิดช้าๆ Voice สี่ การมองเห็นคือกระบวนการสร้างความจริง ไม่ใช่การรับความจริง และในความมืดของสมองมนุษย์ โลกทั้งโลกกำลังถูกสร้างขึ้นใหม่ทุกวินาที นี่คือ Science Zone Science Zone ซีซั่นต่อไป ทำไมไฟฟ้าถึงเดินทางได้ วันนี้กระผม Science Zone ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับฟัง หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ให้คนที่ยังไม่รู้ขอบคุณครับ